จากกระโดดโลดเต้นไปมาหรือว่าอยากจะพักผ่อนอยู่ในโซนของตัวเองก็ไม่มีใครว่านะคะ เพราะว่าสถานที่พักพิงสำหรับสุนัขจรจัดแห่งนี้ทำหน้าที่ไม่ต่างจากบ้าน พร้อมต้อนรับสุนัขไร้บ้านทุกตัวค่ะ บ้านของเหล่าสุนัขจรจัดนี้ตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณสถานีกระเช้าลอยฟ้าในกรุงลาปาสประเทศโบลิเวีย โดยทางเจ้าของกระเช้าลอยฟ้าได้บริจาคพื้นที่ค่ะ ให้บรรดาอาสาสมัครเข้ามาเล่นเข้ามาดูแลเจ้าสี่ขากันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ภายในสถานที่พักพิงนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับสุนัขหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนอาหาร เสื้อผ้าก็มีให้สวมใส่กันด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสถานที่พักพิงสุนัขก็บอกว่าสุนัขจรจัดเหล่านี้หลายตัวอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้างกระเช้าลอยฟ้าค่ะ และเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สุนัขไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นๆ จึงมีการสร้างสถานที่ดูแลสัตว์แบบนี้ขึ้นมา หวังให้เป็นบ้านสำหรับพวกเขานะคะ โดยเฉพาะสุนัขที่อายุมากแล้วไม่มีผู้สนใจรับไปเลี้ยงค่ะ การตั้งศูนย์พักพิงสำหรับสุนัขจรจัดในกรุงลาปาส ยังสอดคล้องกับกฎหมายท้องถิ่นที่ระบุว่าสุนัขและแมวเร่ร่อนที่อยู่ในชุมชนจะได้รับการดูแลจากคนในพื้นที่นะคะ
Los perritos eh, los consideran como
ซึ่งทางนักเคลื่อนไหวชาวโบลิเวียผู้ผลักดัน เรื่องสิทธิสัตว์ก็กำลังพยายามขยายขอบเขตของกฎหมายนี้
solo son valiosos de acuerdo al propósito
โดยมีเป้าหมายให้สัตว์ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกในครอบครัวค่ะ